นายกปรามคนหนีไปต่างประเทศอย่าพูดมาก ลั่นจะทำทุกทางนำตัวกลับมาดำเนินคดี นายกลั่นจะทำทุกทางนำคนหนีคดีกลับมาดำเนินคดีในไทย แจงบางเรื่องไม่ผิดกฎหมายในบางประเทศ ย้ำต้องหารือร่วมกันเพื่อหาทางออก ย้ำคนอยู่ต่างประเทศไม่สมควรต้องพูดมาก วันนี้ 26 ธันวาคม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุไม่สนใจต้องชี้แจงกรณีต่างๆ ตั้งแต่ตัวเองเข้ามาดำรงตำแหน่ง ได้มีการติดตามเรื่องต่างๆ มาตลอด แต่ประเด็นสำคัญคือ ปัญหาคดีในต่างประเทศ เป็นการตัดสินใจของประเทศต่างๆ ซึ่งเป็นประเทศปลายทาง ดังนั้นหากจะส่งตัวผู้หลบหนีคดีกลับมาประเทศไทย ก็ขึ้นอยู่กับประเทศปลายที่บุคคลดังกล่าวอยู่ เพราะบางครั้งผิดกฎหมายประเทศไทย แต่ไม่ได้ผิดกฎหมายประเทศอื่น ซึ่งต้องมีการพิจารณาทั้งสองประเทศร่วมกัน พลเอกประยุทธ์กล่าวยืนยันว่า จะทำทุกวิถีทางพร้อมกำชับ ที่จะขอตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะได้ หรือไม่ขึ้นอยู่กับประเทศปลายทาง ดังนั้นคนที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ ไม่สมควรที่จะต้องพูดมาก ดังนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจ ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงโพลว่ามีคะแนนนิยมมากขึ้นหลังประกาศเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีกล่าวเพียงสั้นๆว่าไม่สนใจ พร้อมโบกมือปฏิเสธจะตอบคำถาม และขึ้นประชุมองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านั้นมีผู้หนีคดีทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ของประเทศไทยในแง่ลบอยู่เป็นประจำ